โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันวันนี้ดีกว่า คือผมต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกจนน่าตกใจนะครับ
ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก๊อฟ จปวพาเที่ยวนะครับ อากาศที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ที่เขาใหญ่เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เหมือนว่าแบบจะมีลมหนาวพัดเข้ามานะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะครับกลับร้อนซะงั้นนะ แล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ โอ้โห อากาศนี้แปรปรวนมากเลยนะครับ เก้าห้าสามร้อยครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินทางไปที่โคราชนะครับ วันนี้ก็จะนำรถนะครับไปเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ อ่าผมเนี่ยซื้อรถมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ หนึ่งปีสี่เดือนโดยประมาณนะครับ ขับไปแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ก็ได้รอบเช็คระยะพอดีนะครับ ก็เช็ครถเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวันทำงานปกตินะครับ รถก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เส้นลำตะคองเนาะ จริงๆวันนี้ผมก็ทำงานนะ แต่ว่าลาครับ ลาเพื่อเอารถมาเข้าศูนย์เพื่อเตรียมตัวไปเที่ยวนะครับ เป็นไง พนักงานดีเด่นก็แบบนี้แหละครับ <laughs> ในการเช็คระยะรถของผมแต่ละครั้งเนี่ย ผมก็ต้อง อ่าวิ่งมาที่โคราชนะครับ ระยะทางเนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบโลได้นะครับ จริงๆในตัวปากช่องไม่ใช่ว่ามันไม่มีบิ๊กวิงนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่มาตั้งเท่านั้นเองนะครับ <laughs> บิ๊กวิงนะครับ เออ บิ๊กวิงนะ มาตั้งที่ปากช่องได้นะครับ ปากช่องยังไม่มีศูนย์บริการบิ๊กวิงนะครับ <laughs> จริงๆก็มีศูนย์นอกนะครับ สามารถเอาเข้าได้ แต่อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือเป็นความสบายใจอะครับ ก็คือรถเนี่ยมันยังไม่ อ่าถึงรอบที่แบบว่าตั้งวาล์วแล้วกันนะครับ ก็คือว่าผมก็ยังกลัวอยู่ว่ารถเนี่ยมันจะอ่า defect นะครับ หรือว่าอ่าหรือว่ามีข้อบกพร่องอะไรต่างๆนะครับ ก็คือเราเอาเข้าศูนย์เนี่ยก็เพื่อความสบายใจอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็น่าจะมีประวัติ อ่าการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์นะครับ เผื่อแบบรถมีปัญหาหรือว่ามี defective อะไรเนี่ย ทางศูนย์เขาจะได้แบบอ่ารับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันเกิดจากรถจริงๆ ไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวให้มันผ่านช่วงตั้งวาล์วตั้งอะไรไปก่อนนะครับ ให้มันนานๆสักหน่อยก็เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนมาเข้าศูนย์นอกแล้วนะครับ ก็เข้าศูนย์นอกบ้างศูนย์ศูนย์ในบ้างนะครับ สลับกันไปแล้วแต่โอกาสนะครับ แต่ถามว่าราคาศูนย์ข้างนอกแพงไหม จากที่ผมสอบถามดูที่บ้านนะครับ ที่แถวปากช่อง ราคาก็หนีกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ ศูนย์นอกเนี่ยรู้สึกว่าจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่เข้าศูนย์ในเนี่ยผมตีราคาไว้ประมาณวันนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิน พันห้าร้อย นะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็การเปลี่ยนกรองอะไรต่างๆเนาะพวกแหวนประเก็นอะไรต่างๆแต่ว่าการเช็คระยะสองครั้งที่ผ่านมานะครับผมมีไอตัว Gift Voucher นะครับตอนที่ซื้อรถครั้งแรกเนี่ยทางศูนย์เขาแถมมาให้นะครับ การเช็คระยะรอบนั้นก็เลยเสียไปแบบหลักร้อยอะครับห้าร้อย แปดร้อยประมาณนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะรอบนี้เนี่ยก็จะเสียราคาเต็มแล้วเพราะว่าไม่มีตัว Gift Voucher แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ว่าเป็นน้ำมันเครื่องของ Honda นะครับเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวระหว่างทางไปนะครับก็มีเรื่องมาแชร์กันนิดหน่อยนะครับ เรื่องแรกนะครับเดี๋ยว ขอบอกก่อนนะครับผมว่าต้องมีคนแบบอยากรู้แน่ๆว่าเฮ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกับ อ่าเวลาการใช้งานมาเนี่ยหนึ่งปีกว่าๆรถมีปัญหาไหมอ่านี่คือข้อสงสัยยอดฮิตเลยนะครับ สำหรับรถของผมนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับหรือว่าเรื่องของเครื่องยนต์อะไรต่างๆน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องหายนะครับแล้วก็ เอ่อน้ำรอเย็นนะครับที่มันรั่วหรือว่ามันซึม เครื่องดับกลางอากาศหรือว่าปัญหา anything อะไรต่างๆไม่มีเกิดขึ้นได้เห็นเลยนะครับรถเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับอันนี้ตามสไตล์ Honda นะครับอ่ารถคุณชายนะครับ <laughs> ไม่กระโชกโคกฮากนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับที่ผมขับมาตอนนี้เนี่ยก็ขับด้วยความเร็วไม่เกินร้อยนะครับ อัตราเฉลี่ยค่าน้ำมันก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดเลยทีเดียวนะครับ เออแล้วก็มีคนถามผมเข้ามานะครับว่าเฮ้ย อ่าเขาสนใจตัว CB ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ว่าเขาสนใจเป็นในตัวของมือสองนะครับเขาถามว่าต้องแบบไปตัวปีไหนไปตัวปีอะไรนะครับ ถ้าให้ตอบตามความตรงไม่ใช่ความตรงตอบตามความคิดเห็นของผมนะครับผมก็จะบอกว่า ไปปีที่มันใหม่ๆจะดีกว่าปีลึกๆนะครับ ก็แน่นอนใช่ไหมรถปีใหม่มันก็ต้องดีกว่ารถปีเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับยิ่งเป็นมือสองด้วยนะครับก็ เอาปีใหม่ๆดีกว่าสักปีสิบแปดขึ้นไปอย่างเงี้ยก็โอเคนะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหรือว่าถ้าเกิดว่าอ่ารอได้นะครับยังไม่รีบใช้ยังไม่รีบใช้รถไปมือหนึ่งก็จะดีเหมือนกันนะครับไปตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยเลยนะครับ เทคโนโลยีที่ใส่มาเนี่ยสดใหม่กว่าตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าแบบเฮ้ยอยากขี่หรือว่าแบบงบมันงบมันมีแค่นี้จริงๆนะครับไปไม่ถึงมือหนึ่งก็ เลือกสักปีสิบแปดขึ้นไปแล้วกันนะครับรถมันจะได้แบบใหม่ๆหน่อยเนาะปีแบบไม่ลึกมากไม่เก่ามากนะครับ
ขับรถมาเพลินๆนะครับก็ถึงแล้วนะครับ Honda Big Wing โคราชนะครับ
พี่สวัสดีครับ อ่าเช็คระยะครับพี่ เช็คระยะอ่าหนึ่งหมื่นสองพันกิโลครับ
ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรถในโชว์รูมของ Big Wing Honda นะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยนะที่แบบอยากจะพาทุกคนมาดูนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ อ่ารุ่นอะไรนะ ลืมชื่อละ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวแต่งนะครับ จะรู้สึกว่าจะมีปี๊บ มีการ์ดนู่นนี่นั่นนะครับ ครบเลยนะครับ คือถ้าซื้อตัวนี้ไปนี่คือจบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ มีคนถามว่าเฮ้ยมันแตกต่างจาก ห้าร้อย เอ็กซ์ อย่างไรนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ชุดหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ จะเป็นหน้าแหลมๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแบบไม่แหลมและนะครับ จะมีไฟเหมือนไฟสองชั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือช่วงหน้าบริเวณตัว display หรือว่าตัวแสดงผลนะครับ นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ น่าจะแสดงผลได้แบบละเอียดแล้วก็ เห็นได้แบบชัดนะครับว่าหน้าจอเนี่ยแสดงอะไรบ้างนะครับ เพราะดูเหมือนแบบใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของมิติรถเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะคล้ายๆกับ ตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ feeling ในการขับขี่นะครับ หรือว่าเปลี่ยนก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ยังไม่เคยขับเหมือนกันนะครับ อ้อแต่ว่าที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือ สีของตัวแคร้งนะครับเนี่ยตัวแคร้งเครื่องตัวนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะครับ คือตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสีเงินๆเนาะ อันนี้เป็นสีดำหมดเลยทั้งแคร้งเครื่องแล้วก็ตัวตัวเครื่องตัวนี้ครับ เออ ก็ดูแบบดำดุดีนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครหาอยู่นะครับ มาดูที่ Honda Big Wing Korat ได้นะครับ รถเยอะมากเลย มีทั้งอันนี้เป็นตัวแต่งนะครับ แล้วก็ ที่จอดอยู่ด้านนี้ก็เป็นตัวแต่งเช่นเดียวกันนะครับ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีดำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัว standard ตัว standard นะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะครับ นี่เลยรถเดิมๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าแตกต่างจาก ห้าร้อย เอ็กซ์ ไหม ก็แตกต่างพอสมควรเลยนะครับ เรียกว่าเป็น minor change เลยก็ว่าได้นะครับ minor change ชุดหน้านะครับ เนี่ยชุดนี้เปลี่ยนหมดทั้งชุดเลยนะครับ นี่ ห้าร้อย เอ็กซ์ นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ในเรื่องของความสูงนะครับ องศาแฮนด์อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าซีรีส์ ห้าร้อย ซี ซี ของ Honda นะครับ ก็คือตัว ซี แอล ห้าร้อย นะครับ นี่ที่พี่เบนซ์ไกจินขี่นะครับ เนี่ยรุ่นนี้แหละนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแต่งนะครับ มีท่อของโยชิมุระนะครับมาให้นะครับ แล้วก็มี ไอตัวกาดเครื่องตรงนั้นมาให้ด้วยนะครับ ก็ดูเท่สไตล์ custom ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับ สี่สูบเรียงเสียงหวานนะครับ ตัว ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ นี่ก็จะเป็นทรง naked เนาะ ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะมีหลายช่องทำไว้แล้วนะครับ อันนี้พามาดูเฉยๆนะครับว่ารถในส่วนของ Honda Big Wing โคราชเนี่ย มีรุ่นอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่รู้สึกว่าจะต้องจองกันหลายเดือนเลยนะครับกว่าจะได้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคันจริงสวยมากนะครับ ที่จอดอยู่ตอนนี้นะฮะมีอยู่สองคันนะฮะที่อันนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีดำนะครับ โอ้โห สีดำนี้คือสวยมากนะครับ ดูดุดันมากนะครับ ใกล้ๆกันตรงนี้ อันนี้รู้สึกรุ่นอะไรไม่รู้นะฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับคันนี้แต่ว่าคันเบ้อเริ่มเลยนะครับ คันใหญ่ด้วยนะ น่าจะพันซีซีนะครับคันนี้ โอ้โห สวยมาก น่าจะขี่สบายน่าดูนะครับ คันนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวพันนะ โอ้โห อย่างสวยนะครับ ล้อสีทอง กระบอกโช้คก็สีทอง ปั๊ม Brembo อันนี้รถแข่งหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า โอ้โห สวยจริงๆนะครับ สีสันคือแบบสดมากนะครับ สะท้อนมาในกล้องเลยนะครับ สีแดงนะ ตัดกับน้ำเงินนี่ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ นี่เลยครับ แต่คันนี้เนี่ยผมขอนำเหนอเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเงินถึงเนี่ยนะครับ กระโดดจากตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ มาตัวนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ให้มาเนี่ยนะครับ แตกต่างจากตัว ห้าร้อย เยอะพอสมควรนะครับ ดูจากล้อนะครับ เป็นล้อซี่ลวดอย่างสวยนะครับ ดูหม้อน้ำตรงนั้นนะครับ อันเบ้อเริ่มเลยนะครับ น่าจะเดินทางไกลได้แบบดีเลยนะครับ อันนี้ โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ้วันที่ผมมาซื้อนะครับ ถ้าผมมีเงินถึงเนี่ย ผมก็จะเอาตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ทะลุไป สามแสน กว่าเลยนะครับ คันนี้ ก็สวยมากนะครับ สวยมาก สายลุยเลยนะครับ คันนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเงินถึงเนี่ยก็กระโดดมาตัวนี้ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะคันใหญ่แล้วก็ดูหนากว่าตัว ห้าร้อย เยอะพอสมควรนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีตัว แคสบาร์นะครับ ตัวบาร์เนี่ยที่เอาไว้สำหรับติดตั้งปี๊บมาให้เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดล้อหลังนะครับ เป็นล้อแบบซี่ลวดนะครับ โอ้โห สายลุยสายเข้าป่าเลยนะครับนี่
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายกันวันนี้ดีกว่าว่าผมอะเสียค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับสำหรับการเอารถเนี่ยไปเช็คระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับที่ Big Wing โคราชนะครับที่ศูนย์นั่นเองเนาะคือผมต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกจนน่าตกใจนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับไม่ถึงพันนะครับเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับแหวนรองโบลต์นะครับก็คือ สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งอันนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งลิตรนะครับจำนวนสามขวดนะครับอ่าเป็นน้ำมันตัวธรรมดานะครับ เป็นตัวสังเคราะห์ธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำมันสังเคราะห์ร้อยนะสามขวดนะครับ มันก็อยู่สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ อันนี้ไม่มีค่าแรงนะครับ คือ
ไปในช่วงที่ทางศูนย์บิ๊กวินเขามีโปรโมชั่นพอดีคือฟรีค่าแรงนะครับ ก็เลยไม่มีบวกค่าแรงเพิ่มเข้าไปนะครับ ยอดรวมค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับเลยแค่ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย อย่างที่ผมได้บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบวกค่าแรงลงไปเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ สามร้อย เนาะ เก้าร้อย บวก สามร้อย ตีเป็นเลขกลมๆตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ก็น่าจะสักประมาณ อ่า หนึ่งพัน สองพัน สามร้อย ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ แต่วันนี้ไม่มีค่าแรงเนาะก็เลยแค่ เก้าร้อยยี่สิบห้า บาทครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบเออกำลังแบบเฮ้ยถ้าออกมาแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมมันสูงไหมก็การเช็คระยะแต่ละรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เก้าร้อย มั่ง แปดร้อย มั่งแต่ว่าไอ้แปดร้อย ผมมี gift voucher เนาะแต่ในกรณีที่ไม่มีนะครับ ในเคสที่ไม่มีเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แน่นอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนแหวนอะไรต่างๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ